สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องเยียนหงครับวันนี้ในตอนเที่ยงหิมะได้ตกหนักอีกครั้งนาหลานหงเยี่ยที่นั่งพิงหัวเตียงและก็ฟังทุกสิ่งจากด้านนอกและแววตาของนางนั้นก็เหม่อลอยอยู่บ้างเมื่อเอ่ยขึ้นว่าเทศกาลโคมราชวังปีนี้เกรงว่าคงไม่ได้จัดแล้วเสียงของนางนั้นแหบแห้งยิ่งนักทั้งเจือปนด้วยความหมดอาลัยโดยที่ปิดไว้ไม่มิดส่วนเหวินหยวนนั้นก็หมองเศร้าอยู่เต็มอกแต่ว่าเหวินหยวนก็ไม่เผยให้นาหลันหงเยี่ยเห็นนางจึงได้ยิ้มกบเกลื่อนแล้วก็กล่าวว่าลมแรงแบบนี้เอาโคมอะไรไปแขวนก็โดนพัดจนดับหมดคงจัดงานไม่ได้จริงๆนาหลันหงเยี่ยพอฟังก็พยักหน้าส่วนเหวินหยวนก็กล่าวไปต่ออีกว่านอนพักอีกสักครู่เถอะเพคะเพิ่งเสวยคงขมปากยิ่งบ่าวนำน้ำหวานมาให้ดีหรือไม่เพคะเมื่อเหวินหยวนได้กล่าวจบนาหลันหงเยี่ยพอฟังก็ส่ายหน้าแต่ขณะที่เหวินหยวนนั้นกำลังจะพูดต่อที่ด้านนอกกลับได้ยินเสียงโบกแส้สามครั้งและเสียงนี้ก็ก้องกังวานเสนาะหูและสีหน้าของเหวินหยวนก็บังเกิดความแตกตื่นแล้วก็ยินดีขึ้นมานางจึงได้รีบลุกขึ้นแล้วก็กล่าวว่าฝ่าบาทได้เสด็จมาแล้วเมื่อเหวินหยวนได้กล่าวจบคำข้ารับใช้ทั้งหมดก็ได้ออกไปรับเสด็จไม่ถึงครู่ประตูหน้าตำหนักแต่ละชั้นก็ทยอยเปิดกว้างม่านผ้าที่หนาหนักก็ได้ถูกเลิกขึ้นเยียนศิลได้สวมชุดยาวสีดำปนทองเดินเข้ามาแล้วจากนั้นก็ได้ปลดเสื้อคลุมด้านนอกออกเยียนศิลนั้นยังคงเหมือนเดิมดวงตานั้นยังดำลึกสุดที่จะหยั่งลึกได้เมื่อเยียนศิลได้มาถึงก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามกับเตียงของหน้าหลานหงเยี่ยและจากนั้นเยียนศิลก็รับภาชนะอุ่นจากเหวินหยวนเพื่อมาเช็ดหน้าแล้วก็เช็ดมือแล้วจากนั้นจึงค่อยถามว่าอาการดีขึ้นบ้างหรือไม่หน้าหลานหงเยี่ยที่นั่งอิงบนเตียงพอฟังก็พยักหน้าแล้วก็กล่าวอย่างแย้มยิ้มว่าขอพระทัยที่ทรงเป็นห่วงหม่อมฉันดีขึ้นมากแล้วเมื่อนางได้กล่าวออกมาเช่นนี้เยียนศิลพอฟังก็พยักหน้าแล้วก็กล่าวว่ากินยาตรงเวลาหรือไม่หน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวไปว่าตรงเวลาเพคะเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยกล่าวถึงตอนนี้เยียนศิลก็ได้เงียบไปหลายอึดใจและจากนั้นจึงค่อยถามขึ้นว่าข้าจำได้ว่าเจ้านั้นกลัวความหนาวช่วงนี้อากาศเย็นจัดในวังนั้นอุ่นพอหรือไม่เมื่อเยียนศิลได้กล่าวเช่นนี้ในแววตาของหน้าหลานหงเยี่ยก็ทอประกายขึ้นมาวูบหนึ่งแต่ว่าประกายตานี้ก็เพียงวูบสั้นๆเท่านั้นถ้าไม่สังเกตก็แทบมองไม่เห็นนางได้เงยหน้าขึ้นแล้วก็กล่าวว่าฝ่าบาทมิต้องกังวลในตำหนักนี้ล้วนเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวจบจากนั้นความเงียบก็ได้ปกคลุมทั่วบริเวณแล้วก็เงียบสงบจนคล้ายกับผิวน้ำที่สงบเงียบในฤดูใบไม้ร่วงและจากนั้นที่นอกหน้าต่างก็มีลมโชยพัดเข้ามาเยียนศิลและหน้าหลานหงเยี่ยก็ยังคงนั่งอยู่ในลักษณะนั้นแล้วก็ต่างไม่ทราบว่าควรจะพูดอะไรออกมาเพื่อทำให้บรรยากาศในตอนนี้นั้นดูดีขึ้นมา และแล้วเยียนศิลก็ได้กล่าวขึ้นว่าเช่นนั้นฮองเฮาก็พักผ่อนเถอะข้าจะเมื่อเยียนศิลได้กล่าวมาเช่นนี้จากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าฝ่าบาททรงเสวยมื้อเที่ยงแล้วหรือเพคะและเมื่อเสียงนี้ดังขึ้นเยียนศิลกับหน้าหลานหงเยี่ยก็ต่างผงะวูบแล้วก็มองหน้าไปที่แท้ก็เป็นเสียงของเหวินหยวนเหวินหยวนได้ใช้มือบิดผ้าเช็ดหน้าจนผ้าเช็ดหน้าในมือนั้นแทบขาดและจากนั้นตัวนางก็มีเหงื่อชุ่มไปทั้งตัวเยียนศิลได้เหลือบมองหน้าหลานหงเยี่ยด้วยความแปลกใจขึ้นมาแวบหนึ่งแล้วจากนั้นก็เบือนหน้าไปโดยที่ไม่ปรากฏแววความโกรธขึ้นแต่ตรงกันข้ามเยียนศิลได้พยักหน้าแล้วก็กล่าวว่ายังทางด้านเวินหยวนพอฟังก็ได้กล่าวว่าเช่นนั้นมิสู้ฝ่าบาทเสวยมื้อกลางวันที่นี่เถอะเพคะห้องเครื่องของตำหนักนี้ก็ฝีมือดียิ่งฮองเฮาก็ทรงชื่นชอบมากฝ่าบาทเองก็ไม่เคยอยู่เสวยที่ตำหนักนี้มาก่อนเมื่อเวินหยวนได้กล่าวถึงตอนนี้เยียนศิลก็ได้กล่าวว่าได้เมื่อเยียนศิลได้กล่าวเช่นนี้เวินหยวนก็ดีใจจนออกนอกหน้าแล้วลักษณะของนางก็ถึงกับกางไม้กางมือจนทำอะไรไม่ถูกแล้วนางก็ได้กล่าวว่าเช่นนั้นบ่าวจะไปจัดเตรียมเดี๋ยวนี้เมื่อเหวินหยวนได้กล่าวจบก็รีบวิ่งออกไปทันทีเมื่อเหวินหยวนได้ไปแล้วนาลันหงเยี่ยก็ได้เอ่ยอย่างอ่อนใจว่าหม่อมฉันอบรมบริวารได้ไม่ดีฝ่าบาทได้โปรดทรงอภัยเมื่อหน้าหลันหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้เยียนสินพอฟังก็สั่นหน้าแล้วก็กล่าวว่าไม่หรอกนางมีความจงรักภักดีหน้าหลันหงเยี่ยนั้นเข้าใจความคิดของเหวินหยวนเป็นอย่างดีเหวินหยวนก็แค่หวังให้เยียนสินนั้นอยู่เป็นเพื่อนของนางให้นานอีกหน่อยยามนั้นนางจึงไม่ได้กล่าวอันใดต่อแต่เมื่อเยียนสินได้ลุกขึ้นแล้วก็เดินดูมุมนั้นมุมนี้จนมาถึงชั้นหนังสือก็ได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อพลิกเปิดดูแล้วก็วางกลับไปจากนั้นก็หยิบเล่มอื่นออกมาส่วนหน้าหลานหงเยี่ยก็นอนตะแคงบนเตียงโดยที่มีแสงแดดได้สาดส่องเข้ามาจากหน้าต่างและแสงแดดก็ได้สะท้อนลวดลายบนพื้นและแสงแดดหลังเที่ยงนั้นช่างอบอุ่นยิ่งนักแม้ว่ายามนี้ข้างนอกนั้นจะมีเสียงลมหวีดหวิวแต่ว่าภายในห้องก็กลับเงียบสงบอย่างยิ่งแล้วจากนั้นก็มีเสียงดังขึ้นว่าเจ้าชอบอ่านตำราเกี่ยวกับการค้าขายเยียนศิลได้ถามหน้าหลานหงเยี่ยโดยที่ในมือได้ถือตำราที่ชื่อว่าชั้นเชิงการค้าส่วนหน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้เงยหน้าดูแวบหนึ่งและจากนั้นก็ได้ถามขึ้นว่าบรรพบุรุษของหม่อมฉันสร้างเนื้อสร้างตัวจากการเป็นพ่อค้าไวซ่งจึงได้เจริญรุ่งเรืองแล้วยามว่างหม่อมฉันก็ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้เมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้เยียนศิลก็กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่ามองไม่ออกจริงๆส่วนหน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวว่ามองไม่ออกอะไรเพคะเยียนศิลพอฟังก็ส่ายหน้าแล้วก็กล่าวว่าไม่มีอะไรข้ารู้จักคนผู้หนึ่งที่ชอบอ่านตำราแนวนี้เมื่อเยียนศิลได้กล่าวเช่นนี้หน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ยิ้มแล้วก็กล่าวว่าก็คงเป็นเซียนหวังกะมังเมื่อพูดคุยมาถึงตอนนี้เยียนศิลก็ได้ถามด้วยความสงสัยว่าฮองเฮารู้ได้อย่างไรหน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้อธิบายไปว่าหม่อมฉันย่อมทราบแน่นอนหม่อมฉันรู้จักเซียนหวังเย่มาตั้งแต่ยังเล็กก็ต้องเข้าใจเขา มากกว่าฝ่าบาทเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้เยียนศิลก็ได้หัวเราะเบาๆแล้วก็คล้ายกับว่าไม่เห็นด้วยนักแต่ว่าเยียนศิลก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแล้วก็หันหน้ากลับไปอ่านตำราต่อส่วนหน้าหลานหงเยี่ยก็แอบกระหยิ่มยิ้มย่องในใจแล้วลักษณะของนางก็เหมือนกับเด็กที่แกล้งผู้อื่นได้สำเร็จและนางก็ได้ยิ้มกว้างที่มุมปากและเวลานี้เวลาก็ได้ผ่านไปอย่างเงียบๆเยียนศิลและหน้าหลานหงเยี่ยได้แต่งงานกันมาหลายปีแล้วและเยียนศิลก็รู้สึกว่าฮองเฮาของตนนั้นผิดแผกแตกต่างกับคนทั่วไปไม่เพียงแต่รสนิยมความรู้ก็ยังกว้างขวางตำราที่สะสมก็ครอบคลุมครบถ้วนและมีรอยเปิดอ่านแทบทุกเล่มไม่เหมือนกับสนมคนอื่นๆที่มีตำราเป็นแค่เครื่องประดับเท่านั้นหลังจากทั้งคู่ได้พูดคุยกันอยู่นานก็มีเสียงดังขึ้นว่าฝ่าบาทฮองเฮาเชิญเสวยได้แล้วเพคะอาหารได้ถูกจัดเตรียมอย่างรวดเร็วเพราะหน้าลานหงเยี่ยต้องกินยาจึงได้มีข้อห้ามมากมายดังนั้นที่หน้านางจึงมีแค่อาหารสี่อย่างเท่านั้นส่วนเยียนศิลนั้นมีอาหารวางอยู่ตรงหน้าหกสิบกว่าชนิดและอาหารก็เรียงรายเต็มโต๊ะพอดูไปแล้วก็อลังการยิ่งนักแล้วเยียนศิลก็รู้สึกขัดเขินจนต้องมองหน้าหน้าหลันหงเยี่ยแวบหนึ่งส่วนหน้าหลันหงเยี่ยก็ได้กล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าปกติฝ่าบาทไม่ค่อยเสด็จมาพวกบ่าวไพร่ก็ไม่ทราบว่าทรงชอบอะไรจึงได้ทำมาหลายอย่างฝ่าบาทอย่าได้ทรงตำหนิพวกเขาก็แค่อยากปฏิบัติให้ดีที่สุดเวินหยวนที่ยืนอยู่ด้านข้างเมื่อเห็นเยียนศิลเริ่มกินอาหารโดยที่ไม่ได้กล่าวอันใดในใจของเวินหยวนก็อดปลาบปลื้มขึ้นมาไม่ได้แล้วนางก็แอบชมตัวเองในใจมาตลอดว่าช่างฉลาดจริงๆและปกตินายหญิงของนางก็ไม่เคยสดชื่นเช่นนี้มาก่อนโรคทางใจต้องรักษาทางใจไม่ผิดจริงๆไม่แน่ว่าฝ่าบาทถ้าเสด็จมาบ่อยๆอาการของฮองเฮาก็อาจจะหายดีอาหารกลางวันมื้อหนึ่งนั้นใช้เวลานานมากจากนั้นก็ควรงีบกลางวันแล้วเยียนศิลได้พูดกับหน้าหลานหงเย่อีกสองสามประโยคท่ามกลางบรรยากาศที่ผ่อนคลายว่าในตอนแรกที่ได้เข้ามาจากนั้นเยียนศิลก็กำชับบ่าวไพ่ให้ดูแลนางให้ดีแล้วจากนั้นก็เตรียมกลับวังแต่ทว่าเมื่อเยียนศิลได้หมุนตัวไปก็บังเกิดเสียงแควกดังขึ้นที่แท้แขนเสื้อก็ได้ถูกมุมโต๊ะเกี่ยวจนทำให้แขนเสื้อนั้นขาดเป็นรูใหญ่เยียนศิลจึงได้ยกแขนเสื้อขึ้นแวบหนึ่งแล้วจากนั้นก็ได้สวมเสื้อคลุมโดยไม่สนใจแต่ว่าหน้าลานหงเยี่ยกลับเอ่ยขึ้นว่าฝ่าบาทฉลองพระองค์ขาดแล้วเยียนศิลพอฟังก็ได้กล่าวว่าไม่เป็นไรเยียนศิลนั้นตอบโดยไม่สนใจแต่ว่าหน้าลานหงเยี่ยก็ได้กล่าวว่าเดี๋ยวก่อนเพคะหน้าลานหงเยี่ยนั้นดึงแขนเสื้อของเยียนศิลไว้จากนั้นนางได้มองอย่างละเอียดแล้วก็กล่าวว่านี่เป็นเครื่องบรรณาการจากพื้นที่เทียนซื่อปีหนึ่งก็สามารถผลิตได้จำกัดและปีนี้ฝ่าบาทก็มีฉลองพระองค์ที่ตัดจากผ้าชุดนี้เพียงแค่ชุดเดียวนี่มาขาดเสียแล้วถึงนำส่งไปสำนักพระภูษาก็คงไม่มีใครกล้าปะให้เยียนศิลนั้นไม่ทราบเลยว่าเสื้อผ้าของตนนั้นจะพิถีพิถันถึงขนาดนั้นเยียนศิลจึงได้มองอีกสองแวบแล้วก็กล่าวว่าขาดก็แล้วกันไป ไม่เป็นไรหรอกเมื่อเยียนสินได้กล่าวเช่นนี้หน้าหลันหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวว่าฝ่าบาทไม่ทรงเสียดายหม่อมฉันกลับเสียดายแล้วแต่ละปีกว่าจะผลิตผ้าได้แต่ละพับไม่ทราบมีหญิงสาวปักผ้าต้องตาบอดไปกี่คนพระองค์ลองสังเกตดูผ้าชนิดนี้ไม่เพียงปักลายสองด้านแม้แต่บนเนื้อผ้าก็มีอักษรฝูตัวเล็กๆซ่อนอยู่เต็มไปหมดเมื่อหน้าหลันหงเยี่ยได้กล่าวเช่นนี้เยียนสินก็ได้มองดูอย่างละเอียดแล้วก็พบว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆเยียนสินจึงได้อุทานว่าช่างประณีตจริงๆและจากนั้นหน้าหลันหงเยี่ยก็ได้กล่าวขึ้นว่าเหวินหยวนเจ้าไปนำเข็มกับด้ายมาส่วนเยียนสินพอฟังก็ได้ถามว่าฮองเฮาจะทำอะไรหน้าหลันหงเยี่ยพอฟังจึงได้ตอบไปว่าในเมื่อสำนักพระภูษาไม่มีใครกล้าปะอย่างไรก็ต้องโยนทิ้งมิสู้ให้หม่อมฉันปะให้หากปะไม่ดีฝ่าบาทก็อย่าทรงตำหนินะเพคะเมื่อหน้าหลานหงเยี่ยได้กล่าวถึงตอนนี้เยียนสินก็ยิ่งสงสัยใหญ่จึงได้กล่าวไปว่าฮองเฮาเป็นงานฝีมือด้วยหรือหน้าหลานหงเยี่ยพอฟังแววตาของนางก็เป็นประกายแล้วก็มองเยียนสินแวบหนึ่งจากนั้นนางก็รับเข็มกับด้ายแล้วก็ลงมือปะชุนส่วนปากก็ได้กล่าวว่าทรงนั่งก่อนเดี๋ยวก็เสร็จเพคะและไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดในตอนนี้เยียนสินกลับได้ตึงเครียดขึ้นมาเยียนสินได้นั่งลงข้างหน้าหลานหงเยี่ยแล้วก็ทำท่าลุกลนเหมือนอยากถอยห่างพร้อมทั้งกล่าวว่าเจ้าอย่าแทงถูกเนื้อข้าเล่าหน้าหลานหงเยี่ยพอฟังก็ได้กล่าวว่าคนที่เคยออกรบหรือยังกลัวแค่เข็มเล่มนี้สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทให้กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ